รายการ RMUTTO On Air สวัสดีค่ะ Amuto News วันนี้นะคะเราจะขอนำเสนอนะคะข้อมูลข่าวสารต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นในรอบครึ่งเดือนหลังมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกของเรากันค่ะ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกนะคะกับการให้ความสำคัญค่ะกับระบบเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาที่วิทยาเขตจันทบุรีได้มอบให้กับนักศึกษาในเครือราชมงคลตะวันออกค่ะ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตรจัดกิจกรรมบรรยายให้ความรู้และทักษะเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษาให้แก่นักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตรโดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วันสิริหิรันเกิดได้บรรยายเรื่องความรู้และทักษะเกี่ยวกับประกันคุณภาพการศึกษาให้แก่น้องๆนักศึกษาเพื่อเป็นหนึ่งในการให้ความรู้เรื่องบทบาทของนักศึกษากับระบบประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยและเพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาในบริบทของนักศึกษาให้กับลูกศิษย์และหนึ่งในว่าที่บัณฑิตนักปฏิบัติของราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่หรือวิทยาเขตจันทบุรีค่ะ ต่อกันด้วยข่าวของการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์หลักสูตรต่างๆของราชมงคลตะวันออกกันที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณาจารย์และบุคลากรมทรตะวันออกนะคะได้ร่วมจัดกิจกรรมนิทรรศการเวิร์กช็อปเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หลักสูตรต่างๆที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาค่ะซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีท่านอาจารย์สุชีราสายรัตนชัยรองผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตพร้อมด้วยผู้แทนจากคณะต่างๆค่ะเข้าร่วมประชาสัมพันธ์และแนะแนวหลักสูตรการสอนต่างๆนะคะที่มีอยู่ในราชมงคลตะวันออกของเราอาทิเช่นกิจกรรมสาธิตการทำขนมสัมปันนีโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสาธิตหุ่นยนต์ออโตเมชันโดยสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมกิจกรรมจำลองสถานการณ์การจัดกำลังคนให้สอดคล้องกับการทำงานด้วยโปรแกรมภาพเสมือนจริงหรือว่า วี อาร์ ค่ะโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศรวมถึงกิจกรรมตอบคำถามมากมายให้กับผู้ที่สนใจมาร่วมกิจกรรมในวันนั้นค่ะ สำหรับความร่วมมือทางวิชาการที่ราชมงคลตะวันออกของเราได้ขับเคลื่อนแล้วก็เดินหน้าอย่างสม่ำเสมอนะคะอีกหนึ่งความร่วมมือการตกลงลงนามความร่วมมือเครือข่ายทางวิชาการค่ะกับบริษัทสยามมิชลินจำกัดและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์คมกิจกิตติพรคณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมค่ะปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณาจารย์ให้การต้อนรับดร.อภิชาติทองอยู่ประธานคณะกรรมการและคณะทำงานประสานงานการพัฒนาบุคลากรในเขตพื้นที่พิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี เอช ดี ซี ค่ะและท่านรองศาสตราจารย์ธีรศักดิ์อุรัตนานนท์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีล้านนาค่ะเพื่อร่วมเป็นเกียรติในการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างราชมงคลตะวันออกราชมงคลล้านนาและบริษัทสยามมิชลินจำกัดค่ะเพื่อเพิ่มแหล่งเรียนรู้และเครือข่ายในการปฏิบัติงานและการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกกับเครือข่ายอุดมศึกษาและสถานประกอบการค่ะ อีกสองคณะนะคะที่ขับเคลื่อนค่ะเรื่องของการแนะแนวหลักสูตรเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะนำโดยนายธนาชัยจันทชาติค่ะคณะกรรมการประชาสัมพันธ์หลักสูตรได้มีการออกรถโชว์ค่ะแนะนำหลักสูตรให้กับนักเรียนชั้นม หก ณ โรงเรียนหนองแหนวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเพื่อเป็นการแนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาให้กับนักเรียนในเขตพื้นที่ค่ะโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ได้จัดกิจกรรมแนะแนวเช่นเดียวกันในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะณโรงเรียนอ่างศิราพิทยาคมนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หลักสูตรค่ะแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนนะคะเกิดความสนใจเข้ามาเรียนต่อในราชมงคลตะวันออกมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อกันด้วยในช่วงของการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมค่ะให้มีกิจกรรมการเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษาของคณะต่างๆนะคะในเขตพื้นที่บางพระของเราค่ะคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติก็ได้จัดกิจกรรมในการคัดสรรคัดเลือกนะคะเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษาขึ้นค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติได้มีการจัดกิจกรรมเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษาขึ้นค่ะณอาคารวิศวกรรมเกษตรและเทคโนโลยีค่ะโดยมีการให้ความร่วมมือจากน้องๆนักศึกษานะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนางสาวธัญชนกไกรสิงห์ค่ะสาขาวิชาสัตวศาสตร์ค่ะที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกสโมสรนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นหนึ่งในการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการป้องกันนะคะแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอัคคีภัยค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์คณาธิป จิรสัญญาณสกุล รองอธิการบดี เป็นประธานในกิจกรรมอบรมแนวทางการป้องกันอัคคีภัยและการอพยพหนีไฟ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุและการป้องกันเหตุเพลิงไหม้ เทคนิคการผจญเพลิง แล้วก็การใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นในการทดสอบฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟให้กับคณาจารย์บุคลากรรวมทั้งนักศึกษาได้รับทราบและปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเพื่อป้องกันการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินค่ะและลดอัตราการเกิดเหตุอัคคีภัยนะคะโดยได้รับความร่วมมือค่ะจากวิทยากรหน่วยงานเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีจัดขึ้นณหอประชุมมังคละอุบลอาคารสรรพวิทย์บริการและอาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่บางพระจังหวัดชลบุรีโดยมีท่านผู้อำนวยการกองกลางค่ะนางสาวภัคมลคงสมมาตรนะคะได้ให้ความร่วมมือในการอำนวยการในการจัดกิจกรรมการอพยพและซ้อมหนีไฟดังกล่าวค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์วิทยาเขตอุเทนถวายค่ะได้มีการ ร่วมมือแล้วก็สร้างเครือข่ายในการวางแนวทางเพื่อบริหารจัดการค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองพูน ทาสีเพชร คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ พร้อมด้วยดร.กฤษดาอนันตการ ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันโชคเครือหงส์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย รวมทั้งคุณสิริชัย มักจินดา ที่ปรึกษาคณบดีค่ะได้เข้าเยี่ยมคารวะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธเนศ วีระสิรินายกสภาวิศวกร เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นการได้ร่วมหารือเกี่ยวกับการสนับสนุนทางด้านวิชาการและส่งเสริมการศึกษาของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ อาทิเช่นเรื่องของสภาวิศวกรที่มีความเห็นชอบมาตรฐานหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา มาตรฐานหลักสูตรระดับนานาชาตินะคะที่มีการรับรองเพื่อเป็นการสร้างความร่วมมือและสร้างคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนของอุเทนถวายค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ราชมงคลตะวันออกนะคะได้มีการจัดกิจกรรมรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งได้มีการจัดแถลงข่าวโดยท่านอธิการบดีรวมถึงผู้บริหารจากส่วนงานจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก วิทยาเขตจันทบุรีจัดพิธีแถลงข่าวงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นณห้องพวงสร้อยอาคารศูนย์ประชุม โดยมีผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ รวมถึงผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะในการรับฟังค่ะกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นร่วมกันทั้งส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และส่วนงานการจัดงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมการกีฬาค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ราชมงคลตะวันออกนั้นขับเคลื่อนแล้วก็อยากจะให้น้องๆนักศึกษาค่ะได้มีส่วนร่วม อย่างเช่นกิจกรรมในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์คณาธิป จิรสัญญาณสกุล รองอธิการบดี พร้อมด้วยบุคลากร ผู้รับผิดชอบและผู้ฝึกซ้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะนำทีมทัพนักกีฬาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด ค่ะ ดอกจานบ้านเชียงเกมนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่ได้มีส่วนร่วมของน้องๆนักศึกษาค่ะ โดยในพิธีเปิดดังกล่าวนะคะ มีดอกเตอร์ดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดค่ะซึ่งการแข่งขันดอกจานบ้านเชียงเกมครั้งที่ สี่สิบแปด นั้นก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีผู้ร่วมการแข่งขันมากมายนะคะ หลักพันรวมถึง สามสิบห้า ชนิดกีฬาค่ะ ที่ราชมงคลตะวันออกได้ร่วมนำทีมเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาดังกล่าวค่ะ นโยบายการมุ่งสู่ Green University ก็เป็นอีกหนึ่งวิสัยทัศน์ค่ะ ที่ท่านอธิการบดีได้ให้ความสำคัญ แล้วก็เดินหน้าขับเคลื่อนเพื่อศึกษาดูงาน วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยอาจารย์อุโคตแปงประสบโชค ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ท่าน บุญยฤทธิ์แพรเพชร รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพลังงานบริสุทธิ์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และนางสาวชนชยาคงสมมาตร ผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี เข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เอ เอ บี และโรงงานผลิตแบตเตอรี่ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดหรือ อี เอ นะคะ ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะซึ่งสืบเนื่องจากวิสัยทัศน์ที่เล็งเห็นความพร้อมในการที่จะผลิตบัณฑิตแล้วก็จัดการเรียนการสอนเพื่อรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการผลิตรถไฟฟ้าในอนาคต กิจกรรมที่มีการแบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันความรู้จากพี่สู่น้องที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ท่านดร.จิตสุภาสาคร รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ได้กล่าวเปิดโครงการปันความรู้สู่น้องมนุษยศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นปีที่สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันบัวราชมงคลตะวันออกค่ะ ซึ่งมีการ บรรยายและให้ความรู้นะคะ แบ่งเป็น สอง ช่องทางคือออนไซต์และออนไลน์ค่ะ จัดโดยทางสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมถึงได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการมอบเกียรติบัตรนะคะ จากวิทยากรแพทย์จีนนะคะ เจษฎากรคูชนธาราค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มาให้หัวข้อให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเคล็ดลับพิชิตข้อสอบโทอิคให้กับน้องๆที่เข้าร่วมการอบรมดังกล่าวด้วยค่ะ ความร่วมมือทางด้านการบริการวิชาการค่ะ และการฝึกอบรมต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรและทรัพยากรธรรมชาติที่จัดขึ้นในราชมงคลตะวันออก วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์ คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ได้มีการต้อนรับนะคะ คณะผู้บริหารนะคะ รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ในการร่วมประชุมหารือการจัดตั้งศูนย์วิจัยชุมชนพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจ ตำบลเกษตรสุวรรณค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายต่างๆ รวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งจัดขึ้นณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รวมถึงการออนไลน์นะคะ เพื่อเป็นหนึ่งในการเพิ่มเครือข่าย และเป็นแนวทางในการสร้างความร่วมมือเพื่อจัดตั้งศูนย์วิจัยชุมชน พันธุ์ไผ่เศรษฐกิจตำบลเกษตรสุวรรณให้เกิดขึ้น ยุวเกษตรค่ะ ที่วิทยาเขตจันทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ที่ส่งเสริมและสนับสนุนทักษะทางด้านเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรของนักศึกษาค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เทิดศักดิ์ ปุระมงคล คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร อาจารย์ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตร และสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ให้การต้อนรับสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีและทีมงานนะคะ ที่ได้ร่วมรับฟังประเด็นการติดตามพร้อมทั้งนำเสนอการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรในเขตความรับผิดชอบของราชมงคลตะวันออกนะคะ เพื่อที่จะติดตามผลนะคะ รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมยุวเกษตรกร ให้เกิดความก้าวหน้า แล้วก็มีความเข้มแข็งต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมยุวเกษตรกรนะคะ เป็นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กิจกรรมหนึ่งนะคะที่ส่งผลให้เห็นถึงทักษะและความสามารถของน้องๆนักศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ราชมงคลตะวันออกที่นำทัพนำทีมไปร่วมแข่งขันทักษะวิชาการค่ะ ภาพบรรยากาศโครงการสัมมนาและการแข่งขันทักษะวิชาการด้านบริหารธุรกิจเก้าราชมงคล ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบค่ะ โดยมีน้องๆนักศึกษาจากทุกๆสังกัดคณะที่มีทักษะนะคะเกี่ยวข้องกับการบริหารและเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าร่วมค่ะ อาทิเช่น คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะเทคโนโลยีสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ซึ่งการร่วมกิจกรรมดังกล่าวนั้นก็มีการคว้าชัยคว้าแชมป์กลับมานะคะ เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพทางด้านวิชาการบริหารธุรกิจให้เป็นที่รู้จักของเก้าราชมงคลค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะซึ่งต้องแสดงความยินดีนะคะกับน้องๆทุกๆคนค่ะ จากทุกสังกัดคณะวิชาที่เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะคะ ให้ก้าวต่อไปประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้ใช้ ไอ ที มาเป็นส่วนร่วมแล้วก็พัฒนานักศึกษาให้มีทักษะทางด้าน ไอ ที เพิ่มขึ้น วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.สุธีรา อานามวงศ์ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้เปิดกิจกรรมพัฒนาทักษะนักศึกษาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในยุคดิจิทัล หัวข้อเทคนิคการใช้ Microsoft Word เพื่อจัดรูปแบบเอกสารสัมมนาและปัญหาพิเศษค่ะ โดยได้รับเกียรติจากคุณพิสมัยน้ำจันทร์นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการพิเศษสำนักคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นวิทยากรนะคะ ซึ่งมีการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยมีนักศึกษาชั้นปีที่ สอง สาม และ สี่ เข้าร่วมมากกว่า ห้าสิบ คนนะคะ ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในการเพิ่มพูนทักษะและพัฒนาทักษะทางด้าน ไอ ที ให้กับน้องๆนักศึกษาได้มีการนำไปประยุกต์ใช้ต่อไป เครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ที่ทางราชมงคลตะวันออกได้มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุธัญญาพรหมสมบูรณ์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์ค่ะ ให้การต้อนรับผู้บริหารและผู้แทนจากบริษัท สยามสมาร์ทอินโนเวชั่น จำกัด บริษัท มันทัน อินกรีเดียน ประเทศไทย จำกัด วิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขนะคะ ในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่าง สาม หน่วยงานค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการและต่อยอด ยกระดับการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัย จากการพัฒนาองค์ความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญในบริบทของสถานประกอบการและวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมผ่อนคลายค่ะในยามเย็นทุกวันพุธของราชมงคลตะวันออกค่ะ สวนสร้างสรรค์ดนตรีสร้างสุขนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการดนตรีในสวนราชมงคลตะวันออกเมื่อช่วงพุธปลายเดือนที่ผ่านมาของเดือนมกราคมเป็นอย่างไรเราไปรับชมบรรยากาศกันค่ะบุคลากรและนักศึกษานะคะได้ร่วมกิจกรรมค่ะในการ ร่วมรับฟังดนตรีเพราะๆนะคะรวมถึงกิจกรรมในการประกวดร้องเพลงนะคะที่จัดขึ้นในโครงการดนตรีในสวนราชมงคลตะวันออกทุกวันพุธนะคะซึ่งได้รับความร่วมมือจากน้องๆนักศึกษาค่ะในภาพบรรยากาศวันนั้นก็จะมีการสร้างบรรยากาศของการให้อาหารนะคะน้องม้าน้องควายนะคะที่มาร่วมกิจกรรมจากคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการขายขนมขายอาหารนะคะแล้วก็ประกวดร้องเพลงของน้องๆบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกแล้วก็มีความสุขเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ งานฟาร์มนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพันธกิจค่ะที่ทางราชมงคลตะวันออกโดยคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติให้ความสำคัญในการบริหารจัดการค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาตินะคะได้จัดร่วมประชุมนะคะงานฟาร์มคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยมีท่านอาจารย์ดอกเตอร์ปัทมาธรรมดีรองคณบดีฝ่ายบริหารและแผนค่ะท่านผู้ช่วยคณบดีด้านบริหารงานฟาร์มค่ะรวมถึงหัวหน้าสาขาเทคโนโลยีการผลิตพืชหัวหน้าสาขาวิชาประมงและหัวหน้าสาขาวิชาสัตวศาสตร์รวมถึงหัวหน้างานฟาร์มนักวิชาการงานฟาร์มและคนงานฟาร์มเข้าร่วมประชุมณหอประชุมห้องประชุม เก้าสองสี่ ชั้นสองค่ะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเพื่อพัฒนางานฟาร์มของมหาวิทยาลัยต่อไปกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะที่นำมาแชร์แล้วก็ให้เห็นถึงทักษะการเรียนรู้ที่ไม่ได้มีสิ้นสุดในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวค่ะสาขาพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมการเกษตรราชมงคลตะวันออกนะคะจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนวัดคุณภาพทางประสาทสัมผัสค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนรายวิชาหลักการควบคุมคุณภาพและการประกันคุณภาพอาหารของนักศึกษาค่ะสาขาพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมการเกษตรนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการค่ะซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวนะคะเป็นหนึ่งในการเรียนรู้ทั้งทักษะด้านทฤษฎีและปฏิบัติของน้องๆนักศึกษาค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสำหรับการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของนักศึกษาในเขตพื้นที่อุเทนถวายวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่อุเทนถวาย ร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ ชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยไว จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมวิ่งค่ะที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาพบรรยากาศนะคะจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็สุขภาพที่ดีขนาดไหนไปรับชมพร้อมๆกันค่ะกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพจัดโดยสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะได้มีการจัดขึ้นโดยระยะทาง ห้า กิโลเมตรบนเส้นทางรอบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ช่วงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีผู้บริหารนักศึกษาศิษย์เก่าบุคลากรแล้วก็อาจารย์รวมถึงบุคคลทั่วไปค่ะให้ความสนใจเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนค่ะ อุเทนถวายค่ะจัดประชุมเพื่อหารือนะคะแนวทางในการพัฒนาแล้วก็แนวทางในการบริหารจัดการหลักสูตรวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่อุเทนถวาย จัดกิจกรรมเสวนา เพื่อหาแนวทางและทิศทางความต้องการค่ะ ของประชาคมอุเทนถวายในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางในการพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้า ในเรื่องของการบริหารจัดการและรวมถึงการสร้างอัตลักษณ์ที่ดีให้กับราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวายณห้องประชุมอเนกประสงค์อาคารเจ็ดชั้นสามเขตพื้นที่อุเทนถวายกรุงเทพมหานครซึ่งได้รับความร่วมมือจากอาจารย์นะคะบุคลากรและศิษย์เก่าร่วมเสวนากิจกรรมการบริการวิชาการเพื่อชุมชนของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันบ้างค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภากรศรีสอนหัวหน้าสาขาวิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์และอุตสาหกรรมการเกษตรอาจารย์มาโนชรัตนคุณหัวหน้าสาขาวิชานวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงามคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมเป็นวิทยากรนะคะในการถ่ายทอดบริการวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยสู่ชุมชนค่ะณวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสับปะรดสุรศักดิ์ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมกับสาธิตในหัวข้อนวัตกรรมเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากสับปะรดศรีราชาโดยใช้เทคนิคขึ้นรูปทรงกลมและผลิตภัณฑ์ไซเดอร์พร้อมดื่มนะคะซึ่งอยู่ในการวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมห่วงโซ่คุณค่าใหม่เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและก็เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนของกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนสับปะรดศรีราชาจังหวัดชลบุรีกิจกรรมการศึกษาดูงานค่ะเพื่อเพิ่มแนวทางหรือว่าแนวปฏิบัติที่ดีในการนำกลับมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยค่ะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณการพันนิพงศ์รองอธิการบดีนำนักศึกษาปริญญาโทหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาบริหารงานก่อสร้างคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เขตพื้นที่อุเทนถวายในการศึกษาดูงานเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการหลักสูตรรวมถึงแนวทางในการดำเนินงานวิจัยและการพัฒนาทักษะความรู้การจัดการทางการเงินและเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมซึ่งได้รับความร่วมมือในการเข้าศึกษาดูงานณโครงการ Riverdale Marina นะคะโดยมีคุณกนกพรมักอมรค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการเงินและบริหารให้เกียรติต้อนรับนะคะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการโครงการต่างๆเพื่อเป็นหนึ่งในแนวทางความร่วมมือที่เกิดขึ้นต่อไป ศิลปศาสตร์นะคะได้รวมพลค่ะในการเตรียมความพร้อมในการจัดแข่งขันทักษะวิชาการศิลปศาสตร์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะศิลปศาสตร์นำโดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์ณัฐกิจตันสมรสรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยอาจารย์ดรพนิชาจิรสัญญาณสกุลรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษค่ะพร้อมด้วยคณาจารย์และเจ้าหน้าที่คณะศิลปศาสตร์จัดการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการติดตามความคืบหน้าการจัดการแข่งขันทักษะวิชาการและวิชาชีพคณะศิลปศาสตร์จักรพงศ์ภูวนาถครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ กิจกรรมนะคะแข่งขันทักษะพืชศาสตร์และสันทนาการจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืชคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางพืชศาสตร์และสันทนาการโดยมีน้องๆนักศึกษาเข้าร่วมนะคะมีการจัดการแข่งขันทักษะทางพืชศาสตร์สี่ฐานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามทักษะเรื่องการขยายพันธุ์พืชการตอบคำถามด้านพืชนะคะแล้วก็การตอบคำถามด้านโรคนะคะและแมลงศัตรูพืชค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างสรรค์ให้เกิดการเรียนรู้ของน้องๆนักศึกษาที่มีความรู้ความเข้าใจทางด้านเกษตรศาสตร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกหนึ่งเครือข่ายที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมของราชมงคลตะวันออกร่วมกับหน่วยงานด้านชุมชนนะคะที่เกี่ยวข้องในจังหวัดชลบุรีค่ะ วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัคมลคงสมมาตรรักษาการแทนผู้อำนวยการกองกลางค่ะได้รับมอบหมายจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริรักษาราชการแทนอธิการบดีเข้าร่วมการประชุมแผนการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการกรณีฉุกเฉินโครงการจัดทำแผนปฏิบัติการกรณีฉุกเฉิน อี เอ พี อ่างเก็บน้ำบางพระพร้อมกับผู้บริหารและหัวหน้าหน่วยงานในจังหวัดชลบุรีที่เกี่ยวข้องโดยมีการแบ่งเป็นการฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก และการฝึกซ้อมเชิงปฏิบัติในพื้นที่หรือว่าสถานการณ์สมมุติในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จัดขึ้นณห้องประชุมปิ่นวารี อาคารสรรพวิทย์บริการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ซึ่งการประชุมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อทำความเข้าใจรายละเอียดของแผนปฏิบัติการ ข้อตกลงความร่วมมือและขั้นตอนการปฏิบัติงานในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งร่วมอภิปรายกลุ่มแบบไม่เป็นทางการ บนพื้นฐานของสถานการณ์สมมุติค่ะ เพื่อป้องกันแผนปฏิบัติการฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในโครงการปฏิบัติกรณีฉุกเฉินอ่างเก็บน้ำบางพระ และปิดท้ายข่าวในช่วงหลังของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับสถาบันบัวราชมงคลตะวันออกค่ะ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออก ร่วมกับสถาบันบัวราชมงคลตะวันออก จัดการประกวดบัวประดับชิงแชมป์ประเทศไทย ในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดชลบุรี พฤกษาตะวันออกครั้งที่ สิบห้า โดยมีนักปรับปรุงพันธุ์บัวเข้าร่วมประกวดมากมายนะคะ และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นอนพชัยชาญศิลป์และผู้ทรงคุณวุฒิด้านบัว ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดบัวในครั้งนี้ และเป็นหนึ่งในการเพิ่มศักยภาพให้เห็นถึงความสำคัญนะคะ และความสามารถของทักษะทางการเกษตร การผลิตและอนุรักษ์พันธุ์บัวของราชมงคลตะวันออกค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของเรื่องราวข่าวสารรอบรั้วราชมงคลตะวันออก ครึ่งเดือนหลังมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ